สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสิทธิ์ ออกกำลังพาเพลินนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับผมห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปเลยเพราะว่าผม มีความรู้สึกว่าผมยัง ยังเก่งไม่พอร่างกายยังไม่แข็งแรงพอนะครับผมก็เลยไปซ้อม ไปฝึกนะครับกีฬาสาย streetworkout นี้นะครับเพื่อให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็มีฝีมือให้มันเพิ่มขึ้นหน่อย เพื่อที่จะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆที่สนใจได้ฝึกตามกันหรือดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เออ ก็ ผมจะ มาให้เพื่อนๆดูการพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและฝีมือนะของผม ในระยะเวลาหนึ่งปีเจ็ดเดือนที่ผมฝึกกีฬา streetworkout นี้มานะครับก็ก่อนจะไปรับชมเพื่อนๆถ้าถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามผมไปเรื่อยๆถ้าใครชอบสาย streetworkout นี้ก็สามารถฝึกตามกันไปได้เลยนะครับ โอเคไปดูกัน เนี่ยครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมตัดสินใจที่จะฝึกหรือเล่นกีฬา streetworkout วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบปีหกสามผมก็เริ่มฝึกอย่างจริงจังขึ้นมาโดยการสั่งซื้อบาร์คู่จากเพจมินบาระยองโค้ชมินบาระยองและผมก็ดูวิธีการฝึกซ้อมจาก โค้ชมินบาระยองที่แนะนำมานะครับเพราะผมเป็นลูกค้าเขานะครับลูกค้ามินบาระยองนะครับทุกวันนี้เป็นโค้ชมินครับและหลังจากนั้นพอผมฝึกมาเสร็จแล้วร่างกายผมเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับและผมก็ได้สร้างบาร์ของผมอยู่ที่บ้านนะครับบาร์ของผมนั้นผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันว่าคลิปคลิปทำบาร์พอหลังจากมีบาร์เสร็จแล้วผมก็ได้ฝึกท่าต่างๆได้ได้มีการเหวี่ยงเพิ่มมากขึ้นดึงข้อมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับนี่เห็นไหมนะครับ อกเป็นอกนะครับซิกแพคเป็นซิกแพคนะครับ นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับกีฬา streetworkout ทำให้เราสามารถ มีร่างกายที่ฟิตกระชับแล้วก็มีฝีมือนะครับในท่าต่างๆและแล้วในวันที่สามสิบเดือนสิบปีหกสี่นะครูแม็กก็ได้เข้ามาหาผมที่บ้าน แล้วก็มาแนะนำ คำสอนต่างๆหลายท่าให้ผมนะครับ และวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบสอง ผมก็ได้ไปที่สวนลุมเพื่อไปหาแชมป์ แชมป์โลกนะครับนิพนธ์นะครับศรีทินแชมป์โลกของชาวไทยหนึ่งเดียวนะครับที่เป็นแชมป์โลกและแล้ววันที่สิบหกเดือน ห้าปีหกห้านี้ผมก็ได้ไปหาโค้ชมินบารยองที่บ้านเพื่อไปขอคำแนะนำต่างๆในการฝึก streetworkout นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับสุดท้ายนี้สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกาย เดี๋ยวดูสักหน่อยสิ มันเป็นยังไง